โครงการธนาคารอาหารชุมชนหรือฟู้ดแบงก์เป็นโครงการหนึ่งในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระราชสวนีให้จัดทำขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2543 เพื่อให้เป็นแหล่งสะสมอาหารตามธรรมชาติ เนื่องจากทรงทราบข้อมูลว่าในอนาคตโลกจะประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงการขาดแคลนอาหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจัดตั้งโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อปี 2522 ทรงแนะนำให้จัดในลักษณะศูนย์กลางการพัฒนาตามความเหมาะสมของพื้นที่เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและช่วยเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน โครงการธนาคารอาหารชุมชนประกอบด้วยการสร้างแหล่งอาหารในผืนป่าโดยรักษาหรือปลูกพืชที่ใช้ประโยชน์เป็นอาหารทั้งของคนและสัตว์ มีประโยชน์ใช้สอย รวมถึงสร้างรายได้ ก่อให้เกิดการหวงแหน ดูแลผืนป่าสำหรับเป็นแหล่งอาหารและแหล่งน้ำ การสร้างแหล่งอาหารในชุมชนเพื่อให้มีบริโภคประจำวันและหมุนเวียนตลอดปี ตามหลักปลูกที่กิน กินที่ปลูก เลี้ยงสัตว์ที่กิน กินสัตว์ที่เลี้ยง สัตว์ใหญ่คือแหล่งเงินออมและให้มีกินครบ 12 เดือน เมื่อชุมชนมีพอกินจึงเหลือจำหน่ายสร้างรายได้ตามหลักทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชน แหล่งน้ำ ป่า นับเป็นหัวใจของโครงการธนาคารอาหารชุมชน เมื่อชุมชนทำอย่างจริงจัง ป่าไม้ แหล่งน้ำ หวนคืนความอุดมสมบูรณ์ ผลจึงกลับสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนเกื้อกูลกัน
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติปีนี้ ร่วมแสดงความรักต่อคุณพ่อ เชิญคุณพ่อที่รัก ร่วมงานวันพ่อสุขสันต์ 2025 วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.ที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น
ขอเชิญชวนเป็นเจ้าภาพด้วยการนำของขวัญมาเพื่อมอบความสุขกับพี่น้องในงานคริสต์มาสปีนี้ ไม่จำกัดจำนวน โดยนำมาลงทะเบียนในทุกวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะ
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ www.truelifeinchristchurch.com รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ MP3
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวลา
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบอีบุ๊ก หนังสือเฝ้าเดี่ยว 45 วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ TLC Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
พี่น้องราชกิจของพระเยซูคือการนำคนเข้ามาหาพระเจ้า เราไม่ได้เอาคำพูดที่สละสลวย หรือเป็นวาทศิลป์ในโลกนี้นะครับ นอกเหนือจากความจริงที่เป็นสัจจะวาจาจากถ้อยคำของพระเยซูคริสต์นะครับ คนเราถ้าไม่กินข้าวคือตายพระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนอาหารในฝ่ายวิญญาณ ถ้าเรามีแต่บรรยากาศดีๆ พี่รักน้องน้องรักพี่เป็นความเป็นชุมชน แต่ไม่อ่านพระคัมภีร์นะครับ แต่ไม่มีพระคำในชีวิต เดี๋ยวก็ตายฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราพบพระเจ้าจริงนะครับ ไม่ต้องมีเหตุผลแม่น้ำทั้งห้ามาชักให้เกิดความรู้สึกโอนเอียงมันมาเชื่อไม่ชีวิตมีสิทธิอำนาจ ชีวิตที่เปลี่ยนนะครับ และชีวิตที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าอย่างแน่นอนอาเมนไหมครับ ผีพยายามจะขัดขวางไม่ให้เราเชื่อพระเจ้าแน่นอนครับมันจะบดบังตาใจฝ่ายวิญญาณของคนของพระเจ้าปิดตาไม่เห็นความจริงปิดหูไม่ให้ได้ยินพี่น้องต้องมาให้ทันการนมัสการเพราะอะไรการนมัสการเป็นเหมือนการไถพรวนชีวิตความกังวลไถคราดปัญหาต่างๆออกแล้วทำให้เราจดจ่อต่อพระเจ้าและเมื่อคำเทศนามาถึงก็ทุกถ้อยคำก็ลงสู่ผืนดินชีวิตที่ถูกคราดจนร่วนซุยแล้วรับทุกเม็ดรับทุกหน่วยเอเมนไหมครับ ถ้าเราอยากจะสำเร็จเราต้องคิดพูดและทำตามพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาโดยพระวาทะมารซาตานจะพยายามหลอกล่อสร้างสถานการณ์ทุกอย่างให้เราพูดไม่ดีออกมาดังนั้นเราต้องรู้ทันมารซาตาน ด้วยการพูดสวนออกมาเลยพูดสวนความคิดที่แง่ลบพูดสวนออกไปบอกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉันดีวันดีคืนดีขึ้นเรื่อยๆดีแน่นอนสูงขึ้นทางเดียวเอเมนไหมครับ นะครับไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยวางมือเรานี่แหละพระเจ้าใช้ท่านมีของประทานสมบูรณ์แล้วในพระเยซูอาเมนไหมครับของประทานครบทุกอย่างแล้วจงเชื่อและใช้ด้วยความเชื่อและแสวงหาพระเจ้าเติบโตขึ้นจนเป็นทายาทเพื่อท่านจะรู้ว่าใช้ตอนไหนไม่ใช้ตอนไหนอาเมนไหมครับพระบิดาใช้พระเยซูมาฉันใดพระองค์ก็ใช้เพียคอยเพียไปฉันนั้นเช่นเดียวกันใส่ไปใส่ไปประกาศสั่งสอนชนทุกชาติอาเมนไหมครับ